คาเฟ่กวางเชียงราย ใครอยากได้รูปคู่น้องฉ่ำๆแบบนี้ คนน้อยแสงดี ถ่ายได้แบบไม่ต้องแย่งกัน มีเวลาเล่นกับน้องเต็มที่ แนะนำให้มาตอนร้านเปิดเลยทุกคน ก็คือ 9 โมงเช้า วันนี้ฟอยตั้งใจจะมาคาเฟ่กวางที่เป็นไวรัลตอนนี้ กลัวคนเยอะมากก็เลยมาตั้งแต่ร้านเปิดเลยทุกคน ก็คือ 9 โมงเช้านะ ที่ฟอยมาจะเป็นวันเสาร์ที่ 3 มกรา มาตอนนี้มีที่จอดด้านในด้วยทุกคน แล้วก็ได้ถ่ายคู่กับป้ายแบบฉ่ำๆไม่มีคนเลย ช่วงนี้เขายังเป็น soft opening อยู่นะทุกคน ฟอยเห็นคือตั้งใจมาจากเชียงใหม่เลย มานอนเชียงรายหนึ่งคืนจะได้มาที่นี่ตอนเช้า จะบอกว่าคุ้มค่ามาก แสงกำลังดีไม่ร้อนเกินไปแล้วก็คนน้อยด้วย ไม่เคยใกล้กับกวางขนาดนี้มาก่อน แล้วมุมลำธารของเขาคือสวยจริง คาเฟ่นี้เขาจะแต่งออกแนวธรรมชาตินะทุกคน ช่วงที่ถ่ายก็คือประมาณ 9 โมงครึ่ง ก็คือคนน้อยแบบนี้เลย น้องๆน่ารักขี้อ้อนมากๆ เขาจะชอบให้ลูบหลังนะทุกคน ก็คือฟินสุดๆ แล้วที่ฟอยไปคือไม่มีค่าเข้านะทุกคน ที่นี่เขาจะมีน้ำแล้วก็มีอาหารแบบหลากหลายเลย อย่างน้ำที่สั่งก็คือแก้ว 80 บาท ราคาโอเคเลยถ้าเทียบกับวิวแล้วก็น้องกวางที่ใกล้ชิดแบบนี้ กวางที่นี่เขามีเยอะมากทุกคน ถ้ามาตอนเช้าแบบฟอยคือได้รูปได้วิดีโอแน่นอน แล้วตรงลำธารเขาก็จะมีเป็ดด้วยทุกคน เป็นเป็ดแมลลาร์ดหัวเขียวแบบในการ์ตูนเลย พอช่วง 10 11 โมงคนก็เริ่มเยอะแล้ว ใครอยากมาแนะนำมาเช้าๆนะ